สวัสดี สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันเช่นเคยนะคะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ห้านะคะ วันที่ห้าเดือนเจ็ดนะคะ หกสี่นะคะ สูตร สูตรสองนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ห้านะคะ งวดวันที่ห้าเราก็จะมาชม สรุปนะคะ สรุปวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกสี่นะคะ เราก็จะมาสรุปผลก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ห้าเดือนเจ็ดหกสี่นะคะ ก็ ก็จะบอกว่า ทั้งหมดมีสามสูตรนะคะสำหรับช่องเลยไปเลยนะคะ ก็จะลง สูตรคำนวณตัวเลขนะคะ สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนานี้ทั้งหมดสามสูตรนะคะ เราลงไปแล้วนะคะ สูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งก็คือสูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรคัดพิเศษลงไปแล้วนะคะสำหรับสูตรคัดพิเศษ อันนี้รอบนี้ก็คือ อ่าสูตรสองนะคะ สูตรเด่นนะคะ เราจะเน้นเด่นนะคะ เจาะเน้นๆนะคะ เน้นเด่น แล้วก็เน้นรองนะคะ เราจะมาชมกันนะคะสำหรับงวดวันที่ห้านี้นะคะ งวดที่แล้วงวดล่าสุดเราเข้าทั้งสองสูตรนะคะ สูตร สูตร อ่า คัดพิเศษแล้วก็สูตร เด่นนะคะ เราจะ สูตรนี้เราสูตรเด่นนะคะ เด่น เด่นแล้วก็รองนะคะ เราจะมาก่อนที่จะไปรับชมนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทาง อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราก็จะมาชมกันเลยนะคะ เราจะมาสรุปก่อนนะคะ สรุปงวดวันที่ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดคืองวดที่ผ่านมานี่นะคะ งวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะ เราจะมาสรุปก่อนเนาะ อันนี้นะคะ สูตร สูตรคัดพิเศษนะคะ เจาะเน้นๆนะคะ เลขที่ออกหกตัวนะคะ เลขหวยลาวพัฒนานะคะ เลขที่ออกหกตัวคืองวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะ งวดล่าสุดนี้ ศูนย์หกสองสี่เจ็ดสองนะคะ ศูนย์หกสองสี่เจ็ดสองนะคะ สำหรับ หกตัวนะคะ สามตัวก็สี่เจ็ดสองนะคะ สองตัวนะคะ สองตัวบนล่างก็สองสี่เจ็ดสองนะคะ สูตรนี้นะคะเรา เข้าสี่เนาะเรามีสี่อ่าเราเข้าสี่แต่ว่า เราเจาะไม่เข้านะคะต้องขออภัยเนาะ เจ็ดเรามีเจ็ด เจ็ด สี่นี่เจ็ดสองนะคะเจ็ดสาม เจ็ดสองแต่เราเข้า เราเข้าอ่ากำลังวันนะคะเราเข้ากำลังวันเนาะมีสี่มี มีสองมีสี่มีเจ็ดนะคะกำลังวันเนาะเอดมินก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าใครไม่ชอบที่เอดมินเจาะให้จับให้ก็สามารถจับจับใส่เองเนาะ ค่ะ อันนี้สำหรับสูตรคัดพิเศษนะคะอันนี้สูตรเด่นนะคะอันนี้สูตรสองเด่นเก้ากับห้านะคะลองสี่เราเข้าเราเข้าลองสี่นะคะเข้าสี่สองนะคะ เลขที่ออกก็สองสี่นะคะ สองสี่แต่ว่าของเราสี่สองนะคะเราเราเข้าตัวกลับเนาะสำหรับสูตรเด่นนะคะ ส่วนกำลังวันนะคะก็ มีสองมีสี่นะคะเราก็เข้าทั้งสองทั้งสี่สองสี่นะคะ เราเข้ากำลังวันทั้งสองสูตรนะคะ สูตรนี้สูตรเด่นนะคะ เราก็มีกำลังวันมีสองมีสี่นะคะ ส่วนเลขที่ออกก็สองสี่นะคะ อ่าอันนี้สี่สองก็เข้าตัวกลับนะคะเข้าตัวกลับแล้วเข้ากำลังวันนะคะ สำหรับงวดที่หนึ่งนะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกสี่นะคะงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมเลยนะคะ ชมงวดวันที่ห้าเลยนะคะวันที่ห้าเดือนเจ็ดหกสี่นะคะหวยลาวพัฒนานะคะแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ห้าเดือนเจ็ดหกสี่นะคะหวยลาวพัฒนานะคะเราจะมีกำลังวันด้วยนะคะ เด่นนะคะ ใครไม่ชอบที่แอดมินจับให้นะคะก็สามารถ จับเองได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะลงกำลังวันให้นะคะเด่นนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยเนาะ เด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่ง กับสามนะคะเด่นหนึ่งกับสามรองนะคะรองศูนย์นะคะ รองศูนย์นะคะงวดนี้นะคะ บนล่างนะคะอย่าลืมบนล่างนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ เด่นนะคะเด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งมีหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสองนะคะ หนึ่งห้านะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกนะคะสำหรับเด่นหนึ่งนะคะ มีทั้งหมดห้าคู่นะคะเด่นหนึ่งนะคะมาชมหนึ่งเอ่อเด่นสามนะคะ เด่นสาม หนึ่งสามนะคะ สามสี่นะคะ สามหก สามสี่นี้เอดมินก็ตามมาเรื่อยเลยนะคะยังไม่ออกเนาะสามสี่นะคะ สามหก สามแปดนะคะ สามเก้านะคะ ตัวนี้เอดมินชอบนะคะแล้วก็สามแปดนะคะ ก็ตามมาเรื่อยเนาะ ลองศูนย์นะคะลองศูนย์นะ ลองศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์เก้าค่ะ ลองนะคะสำหรับลอง ลองศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะคะสำหรับเด่นนะคะ เด่นหนึ่งเด่นสามนะคะก็มีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกนะคะ สามหนึ่งนะคะเด่นสาม สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามแปด สามเก้านะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูกำลังวันนะคะงวดที่แล้วนี่กำลังวันเข้าสองสูตรเลยนะคะ เข้าสองสูตรเลยเนาะ สำหรับกำลังวันนะคะวันนี้เนาะ อ่ามีสองนะคะ มีหนึ่งนะคะ มีสามนะคะ มีศูนย์นะคะ มีห้า มีแปดนะคะ สำหรับกำลังวันนะคะ อ่าที่ลง กำลังวันให้นะคะก็สามารถจับคู่ได้นะคะถ้าไม่ชอบที่แอดมินจับคู่ให้นะคะก็สามารถจับได้เนาะจับคู่กันไปเลยนะคะใครชอบเนาะ เนี่ยค่ะมีทั้งหมดหกตัวเนาะ มีสองมีหนึ่งมีสามมีศูนย์มีห้ามีแปดนะคะก็ ถ้าใครไม่ชอบที่แอดมินจับคู่ให้ก็สามารถจับได้นะคะ เพราะว่ากำลังวันงวดที่แล้วงวดวันที่หนึ่งล่าสุดนี้ก็เข้าทั้งสองสูตรเลยนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะต้องไปกลับทุกครั้งนะคะ เนี่ย เห็นไหม ไปกลับนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ขอย้ำว่าสูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เลื่อนผ่านได้เนาะ ถ้าไม่ชอบนะคะ ถ้าชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ กันลืมเนาะ สำหรับงวดวันที่ห้าเดือนเจ็ด หกสี่นะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ